ฟันดาบนะรุ่นพี่เขาก็สอน มีที่อาจารย์มาสอนบ้างอะไรบ้าง ท่าที่หนึ่งเนี่ยท่าจดดาบ ถือดาบเฉยๆนี่แหละ นะแล้วก็ขยับก้าวไปถอยหลังนะขยับ นะ เนี่ยเรียกท่าเบสิก เพื่อนๆมันเรียนนะมันทนไม่ได้ ทำอยู่ท่าอย่างนี้น่าเบื่อ ในขณะที่หลวงพ่อเล่นอยู่ท่าเดียวเนี่ยนะ เราฝึกเบสิกเราทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกนะ ไม่ยอมเลิก สู้กันจริงๆพวกนั้นสู้เราไม่ได้ พวกนั้นมัวแต่ร่ายรำ พอมันเงื้อดาบเราก็ตีหัวมันซะก่อนอะไรเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อฝึกตัวเองมาแบบนี้นะ อดทน ตอนเด็กๆนะพ่อก็เคยสอนให้อดทน นะเคยเล่าให้พวกเราฟัง ตอนนั้นบ้านอยู่ริมถนนนะมันมีคนจีนหาบ ของเล่นเด็กมาขาย มันมี รถไฟ มีหัวรถจักรอันหนึ่งนะแล้วก็มี ตู้ผู้โดยสารอันหนึ่งสองอันนี้ต่อกัน อยากได้จะเอามาลากเล่น นะพ่อบอกว่า จะซื้อให้วันละอัน นะ เราก็อ่ะได้เราจะเอาหัวรถจักร พ่อบอกเอาเอาท้ายขบวนมานี่หัวรถจักรไม่ต้องเอา ให้รู้จักรอ นะให้รู้จักรอพรุ่งพรุ่งนี้ค่อยซื้อหัวรถจักร นี่ มันแค่อันละบาทเดียวนะ สมัยนั้นบาทเดียวเองนะ เขาซื้อทีเดียวก็ได้นะครับซื้อให้เราทีละอันเราซื้ออันที่เราไม่ชอบ นะ เราก็มาเล่นเราก็รอ ถึงพรุ่งนี้เราจะได้หัวรถจักรมา ปรากฏวันรุ่งขึ้นนะ ไอ้หัวรถจักรไม่อยู่แล้วเขาขายไปแล้ว นะ โอ้เสียใจนะเสียใจ แล้วก็ มีไอ้ลากเอาเชือกผูกนะลาก รถไฟตู้โดยสารเราลากไปลากมา ไปเจอเด็กอีกคนหนึ่งมันลากหัวรถจักรมานะ ต่างคนต่างมองหน้ากันนะแล้วก็รีบลากกลับบ้าน <laughs> ได้ไปคนละอันนะ ว่าตอนนั้นไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมผู้ใหญ่ทำกับเราอย่างนี้นะ เขาสอนเขาบอกเนี่ย คนเราต้องรู้จักอดทน ต้องรู้จักรอ ไม่ใช่ใจร้อนจะเอาแต่ได้จะเอาเร็วๆนะ เนี่ยผู้ใหญ่ฝึกหลวงพ่อมาอย่างนี้เลยนะ โอ้เรา ตอนเด็กๆเราไม่รู้ว่าว่ามีประโยชน์ขนาดไหน โตขึ้นมานะรู้เลยมันมีคุณค่ามากจริงนะ